ไปไหนไปเกาะบนไหม
ตรงนี้เหรอ
ก็หน้าทั้งเกาะเลยอะ หลังไหนว่างก็เอาหลังนั้นแหละ
ได้ เย่ ห่างไกลผู้คนดีเว้ย
ว่างทั้งเกาะเลยด้วย
ไปอยากไปตรงไหนก็ไป
ไปกลางเกาะเลยละกัน
ไอ้ฟ้าบอกกูจะไปทางไหนดีวะ
ไอ้ฟ้ามากดตามไอ้เขียวอยู่ตอนแรกอะ ไอ้เขียวมาตามพี่ 4AM วันนี้เจอ 4AM ว่ะ ทรมานจิตใจจริงแค่จะกระโดดเข้าบ้านนี่ก็ยึกยักยึกยักอยู่ อี หน้าต่างเจ้าประจำ จะหา sniper เจอลูกซอง ใช้ลูกซองแทนได้ไหมเนี่ย
เป็นสิ่งที่ดี
น่าจะมัน
ระยะใกล้กับใกล้ชิบหาย
<laughs> มือปืนระยะจ่อยิง
แต่ยังยิงไม่โดนก็นั่นแหละเอาปลายปืนเคาะเอาอะ
<laughs>
คุ้นๆไหมเรื่องนี้ อะไรอะมือปืนโลกประจัน
เออใช่ใช่
จากระยะ100 เมตรจนระยะแบบเกือบจ่อยิงแล้ว มึงยังยิงไม่โดน เอาปลายปืนเคาะเอาเลยปัก
<laughs> เรียบร้อย โอ้โหเราวิ่งหา sniper มาเจอ เวรกรรม
บ้านนู้นก็ไม่มีอะไรนอกจากดรากูนอฟ
แล้วเนี่ยจำเป็นเนี่ยต้องหยิบไอ้นี่มาใช้แทนเนี่ยเดือดร้อนนะเนี่ย อ่ะเอาก็เอาวะ
โอ้ชิบหายเปลี่ยนทำไม
อ่ะ ร้อน เป็น sniper กระบอกแรกที่เจอ ซึ่งมันก็คือ
มันคือ
VSS ยังไงล่ะ
เย่20 นัดเข้ากระบาลรวดเดียว
และในตัวผมถือ ไอ้อะไรนะ MP5K อยู่ เก็บลูกก้าวมาพอสมควรแล้วด้วย อันนี้ก็ลูกก้าวยาวๆเลย
เย่
นี่เจอดากูไม่ทันละ อ่ะดากูไม่ใช่ SLR เก็บเสียง AR อยู่ข้างๆ
เดี๋ยวไปเอา
เอ้ยเราอยู่ในวงเหรอโอ้สบายเลย
ใช่
5 minutes later.
นั่นแหละครับ
ยกล้อได้ปะ ยกไม่ได้หรอกรู้สึกว่าโดนเนื้อไปแล้วดิ
ไม่อะ มันไม่ดีตรงไหนอะ
นั่นน่ะสิ เขาออกจะยกกันเป็นเพลิน
นั่นนะเพลินจัด
ยกยังไงให้มีเสียงปืนตามหลังนะ
อ้อมไปดูกันไป
ไป เสียงดังอ่ะนี่ต้องเงียบๆต้องเงียบๆงี้ เก็บไม่ได้อย่างเต็ม
เอาจริงๆ
โอ้ เขียวเปิดเอ้ย ฟ้าเปิดวะ
เปิดดีๆนะมึงฟ้า ไอ้เหี้ยเหลืองขึ้นมา
<laughs> ฟ้าเปิดฟ้าไปเปิดเขานอกวงด้วยนะ ฟ้ากะไม่ให้เขาเข้าวงเลยเหรอ
โอ้โห
โหดปะล่ะ เอ้าน็อกได้เฉย โอ้โหแล้ว VS ด็อก <laughs> รู้ถึงใดอายถึงดัน
ไหนวะ
ยิงที่บ้านนั่นแหละ มันต้องลากไปดึงกันในบ้านแล้วมั้ง ตายละตอนที่ผมยิงดาวไว้ตายละ
อ่า
เฮ้ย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  อ๋อเห็นผมเห็น
<laughs>
ระเบิดโดนตัวเองด้วยฮะ
เดีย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 
ตอนไหนพี่
mark เหลือง mark เหลือง mark เหลือง
มากเรื่องมากเรื่อง ยอย ยอย นับจุดยอย <laughs> ไม่มีที่แอบอะ เนินเอาเนินลงอะต้องมีที่แอบถ้าจะยิงเพลินๆเนี่ย <laughs> เปลืองกระสุนวะ
ยิงทีละนัดสิ
400ใช้แป๊บเดียวหมด
อยู่ไหนแล้ว
อยู่เนินนะเมื่อกี้ล่าสุด วิ่งลงมาหมดละวิ่งเข้าหมู่บ้านล่างหมดละ โอ้ยอดเขาก็มี เอ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
ตาย
ตายเลยเหรอ
ตาย ตาย
ทิศผมเนี่ยนะ
ใช่
โอเคเจอศพละ โอ้ลูกเก้าเหมือนกันเหรอเอามา UMP โดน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 
มันก็น่าจะแบบไอ้เหี้ยโดนทุกจุดเลยเหรอ
อยู่ในนี้อยู่ในนี้
มันโถมลงมาหมดแล้วใช่ไหมนั่น
ใช่ใช่ เหลือแค่พวกเราที่ยังอยู่บนเขาอ่ะ เจอเจอเจออยู่นี่ หักศพ เปียวเปียวเปียวเปล่า วิ่งวิ่งกระสุนตกใส่หัวรู้สึกยังไงบ้างอะ โผล่มายัง เฮ้ยวงมาถึงหลังแล้ววงมาถึงหลังแล้ววงมาถึงหลังแล้ว เพลินไปไหน รัน
ข้างหน้านี่เลย
เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ซ้ายเห็นแล้ว เข้าวงก่อน
ไอ้เหี้ย อืมอยู่นี่เลย อืม
ไปดึงได้ไหมนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
มันอยู่ในควันตัวหนึ่งอะ
ใช่
เวนเอ้ยอ้อ
เวรนี่
ใส่เข้า
เรียบร้อยหมด
ใส่เข้าอีก
เอาจากได้เปรียบทำไมเสียเปรียบซะวะ
ก็วงบีบลงมาเสียเปรียบเลย อ้าวหิวดิ หิวดิ
อ๋อไอ้เขียวไอ้เขียว ซ้ายไอ้เขียวนั่นนะรออยู่นั่นนะ
โผล่เลยโผล่เลย
นั่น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 
เหลือไอ้เขียวอะ
ใช่เหลือไอ้เขียว นั่นนะ
ก้อนเดิมซะด้วย <laughs> ไม่ให้ดู
กูไม่ให้มึงดูกูหรอก
เย้ย
อุ้ยอุ้ยเกือบไป
เสือกเห็น กูไม่นั่งหรอกนะ กูไม่ให้ดู
<laughs> มันไม่ไปอะไร
กูไม่ให้ดู เรียบร้อย
<laughs>
<laughs> ไม่ให้ดูหรอกนะ
เขียวเขียวเซ็ง
บอกแล้วไงไม่ให้ดูหรอกนะ